สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Songchai Running นะครับ วันนี้พักวิ่งมาอยู่ที่บ้านพี่ชายผมนะครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นนะครับก็คือต้นมะสัง นะครับมะสัง ลักษณะต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่มี มีเรื่องแปลกนะครับ แปลกแต่จริงนะครับ เรื่องจริงผ่านจอ นะครับ มีต้นมะนาวโผล่มาที่ต้นมะสังนะครับ นี่ครับ ที่เห็นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นรอยต่อนะครับ น่าจะเป็นการทาบกิ่งหรือว่าเอากิ่งมะนาวมาปักนะครับ ในต้นมะสัง นะครับ จะเห็นรอยต่อตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นต้นมะนาวนะครับ นี่นะครับ ผลมะนาว ต้นมะนาว อยู่บนต้นมะสังนะครับเพราะนั่นก็คือ มะสังออกลูกเป็นมะนาว นะครับ แปลกแต่จริง โอ้โห นะครับ เป็นไอเดียของเจ้าของบ้านนะครับ เก่งมาก <laughs> สาสามารถเนรมิตมะนาวให้อยู่ อ่าอยู่บนต้นมะสังได้นะครับ อืม นะครับ เก็บภาพมาฝากนะครับ ครับขอบคุณที่ร่วมรับชมนะครับ ต้นมะนาว อ่าเกิดบนต้นมะสังนะครับ ขอบคุณครับผม